จะเป็น
สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามสวนชวนชมน้องเฌอร์ลินวันนี้มีโอกาสได้เดินทางมาเมืองคงนะพี่เนาะ
ใช่
สวัสดีคุณแม่ด้วย
สวัสดีค่ะ
เนาะทักทายเพื่อนๆทางบ้านด้วย
อ่า
ก็โซนนี้อีสานโคราชบ้านเรานี่เองนะครับ
ใช่
ที่นี่บอกเลยว่า กระถางนะเพื่อนๆปั้นตั้งแต่ไซส์ไหนนะคุณแม่
เล็กสุดจะ40 เซน
อ่าฮะ
แล้วก็เล็กสุดจะมีใบนี้ ก็ประมาณ20กว่า
แต่วันเนี้ย ผมอะเพื่อนๆที่ติดตามกันนะกดติดตามไว้ก่อน EP เนี้ยเราจะมา insert ภาพรวมไปนะครับเพราะว่าวันนี้มีโอกาสมีเวลาไม่มากนะบอกตรงๆติดตามไว้ก่อนเดี๋ยว EP หน้า เรามีเวลามีโอกาสผมจะเดินทางมาอีกเดี๋ยวผมจะมาทำวิธีการปั้นกระถาง
ใบใหญ่
แบบนี้
2 เมตร
มีใบใหญ่ด้วย
2 เมตร
ใหญ่สุดเท่าไหร่ตอนนี้
2 เมตร 40ของเฮียทวี
โอ้โหเฮียทวีสุข2.40 เมตรเลยเหรอครับ <laughs> โหดมาก เนาะ
ลึก30
นะครับก็จะมีแบบนี้ด้วยอันนี้เขาเรียกทรงอะไรเนี่ย
ทรงหกเหลี่ยมเลย หกเหลี่ยม
อ๋อ ทรงหกเหลี่ยมนะ
มันจะมีแบบลูกค้าแล้วแต่ลูกค้าคือ ลูกค้าถ้าเป็นแบบเนี้ย กระถางมันจะสวยกว่าต้นไม้
ครับ
กระถางมันจะเด่น
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ ต้นไม้จะสวย
เอ้าทำไมครับอธิบายความหมายหน่อย
เอามันไม่มีสีตัดไงถ้าตัดสีแล้ว
อ๋อ
กระถางมันจะเด่น
ครับ
ใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยต้นไม้จะเด่นมันจะสวยสังเกตดูเวลาเขาประกวดเขาจะมีแต่สีออกทึบๆใช่ไหม้
โอ จริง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 
จริง นี่ก็ใส่แบบทรงต้นเล็กๆเขาแกะ
ครับ น่ารักเนาะ
ใช่น่ารัก
เฮ้ยเพื่อนๆสายเขาแกะนะ
ตะมุตะมิ เนี่ย
บอกเลยว่า
อันนี้ก็จะเป็นทรง กีบบัว
ครับโอ้โหมีทุกแบบ
ใส่เขาแกะพวกเขาแกะเนี่ยจะสวย
ครับงานบอนไซก็มีนะ
งานบอนไซใส่ได้ทั้งชวนชมบอนไซหมดเลย
เนาะเนี่ย
น่ารัก
อย่างเงี้ยเพื่อนๆเนี่ยไซส์เนี่ย
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับแบบเนี้ย
อันนี้เหรอ ขายอยู่ที่ร้านนะ150
ไซส์กี่เมตรครับกี่เซนครับเนี่ย
มันจะเป็นอยู่ประมาณ30ต้มยำหนีลูกต้มยำ ประมาณ30นะเธอเนาะ30เนาะ เนาะ มันกะมันเยอะแยะนะมันบอกไม่ถูก
ครับเอากับประมาณนั้น
มันมีใช่
นะครับ
มันเยอะแยะ
โอ้มีหลายแบบมากมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
มีหลายแบบแล้วถ้าเกิดเป็นทรงนี้ก็จะเป็นแบบ
นี่ทรงนี้ก็สวย
ตกกระถาง ใส่ตกกระถาง จะมีทรงนี้
เนี่ยเพื่อนๆ
จะมี
ท่านใดชอบทำไม้ทรงบอนไซนะ
ใช่
แนวตกกระถางอ่ะ
จะมีใบเล็กใบใหญ่
นี่นะครับ
นี่
เออเนี่ย
งาม สวยแยกไม่ออกอันไหน
งานจริงหรือ
งานจริงหรืองานปลอม
งานปลอม แม่แกบอกว่าก๊อปเกรดพรีเมียม
<laughs>
เหมือนจริงๆเพื่อนๆเอ้ยโอ้โห
ใช่
เหมือนมาก
แล้วอันนั้นไม่ได้ลงสี
เออนะครับ
นั้นไม่ลง
นี่มาดูตรงนี้อันนี้ยังไม่ได้ลงสี
อันนี้ยังไม่ลงสี
ครับ
ไหนคะกระถางก็คือพี่จะทาสีไงพี่ก็จะคว่ำก่อน
อ๋ออันนี้คือปั้นเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วคือลงรอลงสีส่งลูกค้าพรุ่งนี้
เอ้าเหรอ
ใช่
โอ้เขาทำกันอย่างนี้นะเพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นวิธี
ใช่ เวลาลงสี
เออ
ถ้าลงสีก็เราจะทำอย่างนี้แล้วนี้ก็เนี่ยง่ายนะจานหมุนเราไม่ต้องไป
ครับ เออ
เดินรอบคือไอจานออกกำลังกาย
แค่นั้นเลยแล้วก็ม้วน
ใช่แล้วก็นั่ง
พัน
แล้วก็นั่งแล้วก็หมุนหมุนหมุนทาจบ
อ่ะฮะ ทาเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยจบ
โอ้โห
แล้วก็มีงานอาราเล่
ไหนไหน
นี่งาน
อย่า อ่ะคุณแม่ขอถามรายละเอียดนิดนึงอ่ะเชิญด้านนี้ก่อน
ครับผม
มีตั้งแต่ไซส์ไหนนะ
ที่นี่อ่ะที่ร้านเหรอจะมีตั้งแต่ไซส์เนี่ย40
ครับ ที่ร้าน
เซน
40 เซน
ใช่จะเป็นทรงกลมทรงรีนะจะทำได้40
ครับ
เซนขึ้นไปถึง2 เมตร
ครับ
แล้วก็สูงสุดที่เคยทำคือ3 เมตร
เดี๋ยวผมจะพาไปดูกระถางใบใหญ่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพื่อนๆอ่ะฮะ
ใบใหญ่
2 เมตร3
แล้วสูงสุดที่ในร้านที่เคยทำนะคือ3 เมตร
ครับ
เนี่ย
อือหือก็เริ่มต้นราคาตั้งแต่150
ใช่150ขึ้นไป
ครับจนถึง
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเลย
ใช่
ปาดเพื่อน ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
อ๋อเบอร์โทรนะถ้าเป็นของช่างเกียรตินะจะเป็น096เฮ้ยเบอร์ของเราสิ096 096 507 9789นี่คือเบอร์ของเรานะ
นะครับ
ถ้าเบอร์ถ้าคุยกับช่างก็086 898 8378
ครับเพื่อน
นี่คุยกับช่างเกียรติเลยว่าจะเอาขนาดไหน
ครับเพื่อนๆ ที่สนใจกระถางติดต่อมาได้
ใช่
จะบอกก่อนว่า call center ไม่ต้องโทรมานะ
ไม่ต้องมิดไม่ต้อง
พี่ มิตรไม่ต้องนะเพื่อนๆมิตรไม่ต้อง
มิดไม่ต้อง
มิตรภาพโทรมาได้มิจฉาชีพไม่ต้องโทรมานะ
<laughs> ต้องโทรมา
โอเคไปดูต่อ <laughs>
อันดูกระถางอันนี้กระถางพี่เล่
นี่
พี่เล่สั่งที่นี่ค่ะ
ชุดของพี่เล่เพื่อนๆ
ใช่300 ใบ
300 ใบ
ได้แค่ไม่กี่ใบ
โอ้โห
เนี่ยของพี่เล่
สวนพี่เล่จัดเต็มครับปีนี้
ใช่เจ๊เล่สั่งเยอะทีละ200ทีละ
แม่คุณแม่อันนี้ก็เรียกกระถางแบบอะไร
อันนี้กระถางปั้นทราย
ปั้นทราย
ใช่กระถางขึ้นแบบด้วยทรายแต่เป็นอันกระถางบนนั้นเนี่ยมันจะขึ้นด้วยแบบ
อ๋อเหรอ มันต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่มันต่างกันแล้วราคามันก็จะต่างกันนิดหน่อย
โอ้โห
อันนี้คือกระถางขึ้นแบบมันจะมีแบบประกอบ แล้วเขาก็จะค่อยขึ้น
โอ้ยเราสูบแล้วเธอก็ยัง
เอออันนี้ทรงเขาเรียกทรงอันนี้กลีบบัวสูง
โอ้โหเนี่ยเพื่อนๆหนักครับ
หนักไหม ใช่มันต้องหนักเพราะว่ามันไปไกลมันต้องเอาแข็งแรงไว้ก่อน
โอ้
ร้านกระถางพี่เล่ก็ได้นะปั้นทราย ปั้นทรายมันก็จะราคาก็จะไม่แรงเท่าขึ้นแบบเพราะขึ้นแบบมันจะยากนิดนึง
อื
ปั้นทรายคือเขาขึ้นรูปแบบด้วยทราย
ม ครับ
แล้วที่ร้านก็จะใส่ลวด
เอาก็คือตัวนู้นใช่ไหม
ตัวโน้น
โอ้โห
นั่นคือตอนนี้ มันพังทรายหมดละ
แม่เนี่ย พาไปดูหน่อยคุณแม่ นะเพื่อนๆไปดูด้วยกันนะพร้อมๆกันเลยนะ
แต่มันจะรกหน่อยนะมันจะไม่นี่นะเพราะว่า
ครับ ร้านช่าง
ร้านช่าง
เพื่อนๆร้านช่าง นะครับ
อันนี้จะเป็นงานขึ้นทราย
เดี๋ยว EP หน้าคลิปหน้านะครับเดี๋ยว
มาดูภาพปั้น
มีโอกาสเดี๋ยวได้จะได้มีโอกาสได้มาดูวิธีการปั้นด้วย
อันนี้ปั้นทรายเนี่ยเห็นไหมก็จะ
ฮะ
มันแบบมันพังหมดเนาะอันนี้ก็ดึงขึ้นมันก็จะพังแล้วก็จะปั้นใหม่
ครับ
อันนี้แบบปั้นทราย
อ๋อ
มันจะ อันนี้มันจะเงาเห็นไหม หนักหนักหนัก
โอ้ เพราะว่าผมเคยไปเห็นสวนพี่เล่ก็จะมีทรงแบบ
ใช่ใช่ทรงนี้เล่จะสั่งแต่ทรงนี้
ทรงแบบนี้ นะ พี่เล่แกจะเห็นแกทำตรงนี้
ใช่ ใช่เล่จะสั่งแต่ทรงนี้ทรงเดียว
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วนี่ก็จะเป็นแบบ งานอันนี้ถ้าว่างานนี้งานเรียกงานปั้นทรายหรืองานกลึงแต่ถ้าเป็นงานขึ้นแบบก็จะเป็นแบบโน้น
ครับ ออกมีหลายแบบมาก
ใช่ในงานขึ้นแบบคือพวกโน้น
โอ้โห
นั่นเรียกงานขึ้นแบบ แบบบอนไซ
ครับ
ใช่เห็นไหม มันจะมีหลายแบบมันก็จะฝั่งนี้ก็ช่างคนนี้ก็จะทำแบบงานเนี่ย
อ่ะฮะ
แบบนี้ ทำตั้งแต่ตรงโน้นถึงตรงโน้น
คุณแม่แล้วแบบนี้ไซส์แบบเนี้ยคือกระถางแบบไหนครับทรงเนี้ย
ไหน
เนี่ยครับ
กระถางขึ้นแบบนี้เรียกหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมขึ้นแบบไงแบบมันอยู่นู่น
โอ้สวยมาก
สวยใส่ไม้ประกวดส่วนมากติดไม่ตามไม้ประกวดเขาจะใส่ทรง ส่วนมากนะแต่ก่อนจะมีแต่
ครับ
ของช่างเกียรติเยอะ งาน
ไซส์แบบนี้ราคา
อันนี้อยู่ที่ร้านขาย350 บาท
อุ้ยเพื่อนๆ ไม่แพงนะ350 บาท
ที่ร้านนะ
ต้องมารับเองไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วเรื่องส่งเรื่องอะไรเงี้ยเดินทางทั่วประเทศไหมครับ
ไม่ ส่งนะ
เอาเหรอครับเป็นยัง
จะไม่ส่งเลยนอกจากมารับเองหรือว่าไปส่งตามร้าน
อ๋อตัด
ร้านใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
ก็มาส่ง
แล้ว
ร้านใหญ่ก็จะมีที่ขอนแก่น
แม่แล้วถ้าออเดอร์มาอย่างเงี้ย เพื่อนๆที่อยากจะสั่งแบบจำนวนต้องขั้นต่ำกี่ใบคุณแม่ถึงจะวิ่งไปส่ง
มันต้องมีค่าน้ำมันด้วยไงมันเลยไม่อยาก
เอาก็คือ กลิ้งกลางหลังไมค์กันเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันก็แต่ค่าน้ำมันค่าส่งมันก็ไม่คุ้มเราไม่คุ้มคนซื้อเลยเราคุ้มคนเราด้วยใช่ไหม
เนาะก็คุยรายละเอียดกันเนาะ อ้าว อ่ะฮะ
เราก็เลยไม่อยากไอ้นี่
เนี่ย เตงพามาดูใกล้ๆเนี่ย
แต่ว่ายกเนี่ย หนัก
สวยมากเลยนะดูสิ
ลงรูปดู
โอ้โหปั้นได้งามมาก
ก็บอกว่าก๊อปเกรดพรีเมียม
ขนาดยังไม่ลงสีเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ ถ้าลงสีอะลูกค้าเขาจะส่วนมากนะเขาจะไม่ให้มีเขาจะสีเรียบ
ครับ
จะไม่ตัดสี ถ้าตัดสีก็เราบอกตัวเองว่าเห็นไหมมันจะต้นกระถางมันจะเด่น
เออ เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ตัดสีเงี้ยถ้าว่าสีทึบต้นไม้จะสวย
เออ นี่การเลือกซื้อกระถาง
มันการเลือกซื้อกระถาง
ก็เป็นสิ่งสำคัญนะใน่การปลูกต้นไม้
ใช ใช่
ไม่ว่าจะลงสนามประกวดหรือปลูกไว้ดูเองที่บ้านก็ดีนะครับการซื้อกระถางการเลือกซื้อรูปแบบแต่ละแบบ
ใช่ มัน ใช่ รูปทรง
ก็จะมี มีความสำคัญ
ประกอบเนี่ยแต่ประกอบเยอะแยะลูกค้าเยอะแยะ
อืม ใช่ใช่โอ้สวยสวยนะ
แล้วทำเขาจะใส่ลวดอันนี้ นี่
อืม
ใส่ลวดนี้ แล้วก็ถ้าเป็นใบใหญ่เขาก็จะใส่หินนี้
โอ้โห
อันนี้นี่บอกนะไม่เคยบอกนะนี่จะใส่หิน
ครับ
ใส่หิน
โอเค
ถ้าเป็นใบใหญ่เขาจะเทหิน
นะครับก็วันนี้พามาดูภาพรวมเพื่อนๆนะ
แล้วก็ ภาพรวม
ว่าเป็นยังไงนะของที่ เมืองคงนะครับ ก็เดี๋ยวจะผมจะพาไปดูกระถางใบใหญ่
ต้องจับดิ
โอ้โหเพื่อนๆเนี่ยนี่กระถางใบใหญ่ที่บอกว่าอยากให้เพื่อนๆมาเห็นกัน
นี่ไม่ใหญ่นะ
อันนี้เคยปั้นใหญ่สุดกี่เมตรครับณ ที่สวนตอนนี้ที่บ้านนะ
ที่บ้านเหรอที่เพิ่งส่งเฮียก็มีของเฮียแหละที่เป็น2.40
ครับ
เมตร
แต่ตอนนี้
อันนี้ของเฮียแกไปไม่ได้
ไม่ถึง โอ้โห เฮียทวีสุขบอกว่าฝากไว้ก่อน
ฝากไว้ก่อน ไปไม่ได้หนัก
นี่เลยเพื่อนๆโห สุดจริง
อันจะเป็น1.80 เมตรคูณ1.60 เมตร
ครับ
สั่งได้เจ้าทรงไหนสั่งได้ ทรงรีทรงกลมทำได้หมด
อืม
อันนี้จะใส่เหล็กนะเหล็กสองหุ่นหมดเลย
ครับ
แล้วก็ ขึ้นหิน
ต้องใช้เครนยกนั่นแหละ
ใส่หิน ใช่ ก็เฮียเอาเคนมาคันใหญ่ของเฮียเอามา
ก็คือทำเสร็จตรงนี้ก็ตั้งไว้ตรงนี้เลย
ใช่ไม่เอาไม่ได้ก็คือบอกเฮียเสร็จแล้วเฮียต้องมาเอานะถ้างั้นเดี๋ยวหน้าร้านมันเต็มไปหมด
เออโอ้โห
ฝั่งนี้ก็เต็มนะฝั่งนู้นก็เต็มหน้าร้านก็เต็ม เนี่ยมันแบบยังดียังเหลืออยู่แค่นี้ อันนี้ก็ บางคนมาบนใหญ่นี่ไม่ใหญ่นะ
ใช้เวลาปั้นกี่ปีครับเนี่ยกี่เดือนครับไซส์เนี้ย
อันนี้ไม่พูดถึงมันจะ อยู่ประมาณ ต้องทำให้เสร็จ
อืม
1 วัน
เอ้าเหรอ
ใช่เพราะว่ามันใช้ปูนปอร์ตแลนด์มันจะแข็งเร็ว
ทิ้งข้ามคืนไม่ได้ด้วย
ไม่ได้
อุ้ย
คือถ้ามาจะช่างจะไม่คุยกับใครเลยถ้าทำงาน พวกนี้
แล้วแบบนี้ใช่ไหมครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
จะไม่คุยเลยเพราะว่า มันต้องเราก็ต้องบ่มมาอีก2 วัน
โอ้โห
คือไม่สามารถเอาขึ้นได้งั้นต้องทิ้งไว้อีก2 วัน
ผมก็นึกว่ามันใหญ่เนาะนึกว่าทำโซนนี้พอก่อน
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้มันต้องทำวันเดียวให้เสร็จ
โอ้โห
จะใหญ่แค่ไหนก็ช่างต้องเอาวันเดียวให้เสร็จจะดึกก็ต้องยอม
ปัดโถ
ใช่
สุดมาก
แล้วเราดูว่ากระถางแข็งไม่แข็งให้เคาะดู
ครับ ใช้ปูนกี่ลูกครับเนี่ยใบเนี้ย
ใช้ปูนประมาณ2 ลูกมั้งแล้วก็หินอยากดูพื้นมันเนี่ย ดูพื้นมันจับดูพื้นมันเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปในพื้นมันเนี่ย
หนาตึบเลยเนาะ
เนี่ยพื้นหนาหนาต้องหนา
เออ หนามากอะเพื่อน
หนามาก แล้วก็ใส่เหล็กสองหุ่น
ๆโอ้
ก็อย่ายกเล่น
<laughs> เออ
เนี่ยนี่ใหญ่ไม่สุดนะแต่ว่าเคยใหญ่สุดมี2
ครับ
เมตรก็เคยสั่งอยู่
บอกราคาได้ไหมครับไซส์แบบนี้
อันนี้อยู่เท่าไหร่นะ กี่พัน 4,000
อืม
มารับเองนะคะ
4,000 บาทเพื่อนๆนะครับ
มารับเองนะคะ ไม่ถ้าไปส่งก็ไปส่งได้
มีค่าส่ง
ค่าส่ง
เนาะก็ต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันใหญ่ขนาดนี้
ใช่ ใหญ่ขนาดนี้เพราะว่ามันก็ไปปิกอัพก็ไม่ไหว
เนาะ ครับ นี่อย่างนี้เหรอเขาเรียกทรงอะไรครับ
อันนี้ทรงรีอันนั้นทรงกลม
เอ้านี่เลย
ที่ใส่ต้นใหญ่อย่างเงี้ยสวย
ครับ
อันนี้ทรงรี
ทรงรีปกติเขาจะเอาไปใส่ไม้แบบไหนครับทรงรีแบบนี้
อันนี้จะเป็นของบอนไซ
อ๋อ
เขาสั่งได้คือ ตื้น
ครับ
ลึกแล้วแต่ทรงแบบไหนแต่นี่ช่างจะทำนี่ก็นี่เขาออกแบบให้
อ๋อ
อันนี้ออกแบบให้สมาคมบอนไซ
ครับ โอ้โห
นาย
สุดยอดไปเลย
กเขาสั่ง
นะครับ
แล้วก็อันนี้จะใส่ทั้งชวนชมใส่ทั้งบอนไซนี่ทรงกลมที่เป็น นิยมกันมากที่สุด
อืม
ทรงรี
เมตรไหมครับเนี่ยไซส์เนี้ย
อันนี้เมตรจะเมตรยี่มั้ง
เมตรเนาะ อืม
เมตร20
เมตร20นะเพื่อนๆ เออ
สั่งได้จะเอาตื้นเอาลึกแล้วแต่
มีหมด
มีหมด
ทำได้หมด
ทำได้หมดขอให้สั่ง
เออแกะแบบได้ทุกอย่าง
ได้
โอ้โห สุดมาก
ใช่
จริง
แล้วนี้ทรงนี้ก็หกเหลี่ยมทรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ทรงหนึ่งแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ทำนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าไม่มีเวลาอันนี้ก็หกเหลี่ยมแต่ว่ามันจะสวยนะตอนนั้นมันจะเป็นสีทองตัดสีนี่มันนานแล้วเนาะ
ๆครับ
4-5 ปีแล้วนี่ก็อีกทรงหนึ่งหกเหลี่ยม
เอ้า อู้มีหลายแบบมาก
ขอให้สั่ง
เท่าที่ผมดูก็ อู้แกะได้แบบก็
เยอะ
20-30
ใช่ใช่เยอะ
น่าจะเกินเนาะ
ใช่แล้วแต่เนี่ยลูกค้าบางคน สั่งทรงรี
ครับ
เรียบ
ทำได้เหมือนกัน
ได้อันนี้แบบเอาช่องกระจกนี่เรียกช่องกระจกเห็นไหม
โอ้โห อ๋อ
เห็นไหมแบบอันนั้นคือเรียบไม่มีอะไร
ครับ
มีแค่คิ้วบัวนั่นแต่ว่าอันนี้ เอาแบบนี้นะช่องกระจกอ้าวช่างเขาก็จะทำ
อืม
ตอก็ทำขายนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งสั่ง
<laughs> อย่าเพิ่งสั่งด้วยเพื่อนๆเออ ทำไม่ทันทำไม่ทัน
ต่อ ทำไม่ทัน
เนาะ
แล้วก็มีจะเป็นกลีบบัวใหญ่เห็นไหมนั้นก็ใส่พวกกิ่งตอน
อืม
อันนั้นน่ะ
โซนฝั่งนู้นก็มีเพื่อน
กิ่งตอนอันนั้นจะใส่กิ่งตอนสวย
ๆครับ
อันนั้นอยู่มาเมตรหนึ่งมันมีเมตรหนึ่งมี80
คุณแม่แล้วโซนเนี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาเนี่ยจะต้องเช็คอินอะไรยังไงบ้าง
สวนน้ำเมืองคงเลย
ถึงเลย
ใช่เพราะถึง <laughs> นี่สวนน้ำอยู่นี่
อ๋อ เสือดำเมืองคงนะเพื่อน
ใช่เพราะใครผ่านมาต้องมาผ่านที่ร้าน
ๆอ่า
เช็คอินที่สวนน้ำเมืองคงมับถึงเลย
นะครับ
มาง่าย แต่ก่อนมันก็โอเคมันยากอยู่ตอนนี้มันมีสวนน้ำอยู่ก็ง่าย
ง่ายเนาะ อืม
มีเยอะแยะจะเอาไซส์ไหนแล้วแต่อย่าให้ส่งนะไม่อยากส่งเดี๋ยวมันจะแตกแล้วมันจะเสียความรู้สึกกับลูกค้ากัน
ครับ เออเนาะประมาณนั้นนะเพื่อน
ใช่ไหมแต่ถ้าชวนชมมันส่งได้ใช่ไหมแต่กระถางมัน
ใช่ครับ
ก็รู้อยู่เนาะ
เนาะกลัวมันแตก
มันแตก ก็เราก็ เห็นใจลูกค้าเหมือนกัน
อืม
เราบอกว่าอย่าสั่งเลยอย่าให้พี่ส่งเลยพี่ไม่อยากส่ง
ครับ แต่ก็อ่ะสุดท้ายนี้เพื่อนๆสนใจแบบไหนนะลองทักมาดูตามเบอร์โทรที่ผม
หรือ Facebook ร้านกระถางช่างเกียรติเมืองคง
อ่า อ๋อและ Facebook ก็มีนะครับ
ใช่
ก็เช็คอินที่สวนน้ำ
สวนน้ำเมืองคงเลย
นะครับ โซนนี้มีทุกแบบนะครับลองมาคุยรายละเอียดกันดูเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆที่ติดตามสวนชวนชมน้องเฌอร์ลินนะครับก็ ฝากร้านกระถางอีกหนึ่งกระถางที่อยู่เมืองคงนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณคุณแม่ด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ